ดีใจหลาย ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
จ้า
ครับพิมพ์สาธุสาธุเข้ามานะครับผมทาง
โอ้ได้ลูกหลานได้มาฟ้อน
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พิมพ์เข้ามานะครับสาธุสาธุเข้ามานะครับผม เอาละครับเนาะ
ปู่ฮือยาเนาะ เป็นจังไดจ้ะ
ไม่รู้ว่าปู่หรือย่ามานะครับ
ปู่ฮือยาจ้ะ จ้ะ
คือไห้มาเนาะบาดนี้ยานี่เนาะ
จังไดเนาะจ้ะ ปู่ฮือยาลูกหลาน
ภูมิใจเก๋คือไห้มาถาม
ดีใจหลายเจ้ ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
จ้ะ
กับพิมพ์สาธุสาธุเข้ามานะครับผมทางเพจนะครับ
โอ้ได้ลูกหลานได้มาฟ้อน ดีใจหลายลูกหลานได้มาฟ้อนมื้อนี้จ้ะ พอใจคักเจ้ ให้พรลูกหลานเด้อบาดนี้ จ้ะ ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีลาภเด้อบาดนี้ มีของขวัญมีรางวัลให้อยู่ละวะเนาะย่า จ้ะ ฮะ จ้า
13
สาธุ เออ
นะ
ลูกหลานมาล่ำมาฟ้อนให้ลูกให้
ล่าง 51
ย่าดีใจหลาย ย่าดีใจหลายลูกหลานได้มาฟ้อน ดีใจดีใจแกมาเฮ็ดให้เนาะ ดีใจหลาย
บ้านใด
เดี๋ยวอัน
ยา ยาอย่างเนาะแม่ยานี่เนาะลูกหลานฮู้จักชื่อแม่ยา
ย่าอย่างเนาะถืออกถือใจอันใดบอกลูกหลานแน่ ดีใจคัก
ดีใจบ่ยา
ดีใจหลาย
แม่ยาคือแม่ยาหยังเนาะลูกหลานถาม
ตอนลำชูนิ้วนะครับ ตอนลำชูนิ้ว1กับ3นะครับ แต่ตอนที่พูด นะครับ บอกว่า
ให้รางวัล
13 กับ
ให้รางวัลลูกหลาน
51นะครับ
จ้าสาธุ จ้า
ให้ลูกหลานมา
เอากระดาษกับปากกามา
กระดาษกับปากกามาดู
เออ460
เดี๋ยวจะให้เขียนนะครับ จะให้เขียนมีปากกา มีกระดาษด้วยนะครับ
ลูกหลานบ่ฮู้แล้ว บ่ฮู้แล้วหลานบ่ฮู้เลยไง ลูกหลานปึกบัดนี้
เอา
ย่า
สามตัวแม่นะยาเอ้ยลูกหลานสิได้ฝาก
เออ นี่ละรางวัล
เอารางวัลให้
ลูกหลานสิมารับอีกคักบัดนี้
ค่ะ
ย่าใหญ่กว่าเก่าบัดนี้
หลานจะมาหลายกว่าเก่าเด้
หลายกว่าเก่าบัดนี้
ให้คนตาเขาลือ
จ้า ย่าดีใจย่าดีใจ
ยาดีใจ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
หลาย มาลำให้ย่า
ให้บ้านปลาขาวดังนี่ก็ จะไล่
มีชื่อเสียง
ต่อไปนี่ให้มีชื่อเสียง
สาธุ
แม่ยา
สาธุนะเจ้าคุณบ้านเป็นเจ้าภาพเนี่ย มีชื่อเสียง
สาธุยามาสั่งมาแปลงลูกหลานนะยาเอ้ยลูกหลานบ้านพวกเราทุกข์ยาก
จะเขียนไหมเนาะน่าจะเขียนให้อยู่เนาะ
ให้หลานบ้าน
ขอใจรวยถึงหันเด้อย่าเอ้ย
รอดูนะครับ
ให้ลูกหลานบ้านปลาขาวรวยยังครับ ถึงพูดถึง
ยาเอาตรงๆลูกหลานของเขายังก็บ่ถือจักแก่แท้
แต่ไล่
หนาแท้ยา
ดังให้เขาลังเขาลือ
แม่ยาคือปึกแท้ลูกหลานนี่เป็นคือปึกแท้
ปวดลูกหลานบ้านปลาขาว
ลูกหลานได้
บ้านปลาขาวรวย
ปึกหนาวบาดยาเอ้ยลูกหลานนี่เป็นคือปึกแท้ ให้ลูกหลานตรงๆนะยาเอ้ยมาสั่งมาแปลงซอยลูกหลานเนี่ย จากเฮ็ด
ให้เขาลังเขาลือให้ คนให้คน
อยู่เหลือกินเหลือหนี้เหลือสินที่ได้ทำบุญให้ทานย่าเอ้ย
กระดาษเช็ดสู้ไหมเนี่ย
ให้แม่ล่างได้ดังได้โด่งได้ดังได้ยาเอ้ย
กระดาษเช็ดสู้นี้อยู่ในรถไหม
ในรถไปเอาแม่ลูกไป
ว่าไหนก่อนย่า
กระดาษก่อนยา มีบ่ล่ะ กระดาษชุบ
จ้าจ้าจ้าลูกหลานจะมาล่ำ
จ้าจ้าจ้ามาหลายกว่าเก่าบาทนี่
จ้า
ให้แม่ล่างเพิ่นได้โชคได้ลาภให้แม่ล่างเพิ่นดังๆเลยเด้อ แม่ล่างมาไกลมาขวงยาเอ้ย แม่ล่างเพิ่น
ลูกหลานรวยเหมือนนั่นล่ะฮู้ถึงใสรวยถึงหันสิมาฟ้อนมาลำหลายกว่าเก่าบาทนี่ จ้า
ดูดีๆนะครับ น่าจะเป็นเลข0แล้วก็เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเลข6หรือเลข9 0น่า จะเป็นเลข7หรือเลข9ไม่แน่ใจเป็นเลขไทยนะครับ
เอาคักๆนะยาเอ้ยให้ดังให้ดังไปทั่วโลก
06นะครับ063กับ0
แปลให้ลูกหลานพร้อมเลย
เลข7เหรอ
ลูกหลาน
อ๋อ093เนาะเลข9เนาะ
ยาหูแก้วตาทิพย์
แล้วก็31
สาธุนี่ล่ะรางวัลลำเนี่ย ให้รางวัลมาลำ
อย่ารางวัล
มาแต่งตัวมาลำข้ามงามคักก็เก้าบาทนี่หลายกว่าเก่าจ้ะ
หลายก็เก่าเด้อ
รับปากยาไว้แล้วจ้ะ สาธุ จ้า นี่ละไว้แล้วก็ตกชอบใส่กัน มีเงินมีทองแล้วก็ดูกันดอกยา ตอนนี้มันเอิดมันอยากเออ
รวยๆรับปากก็เล่าเนี่ย
เจ้าบ้านเจ้าเมียเจ้าของบ้านเจ้าภาพบ่มารับปาก
ปากก็เล่าเนี่ยแบบ
มารับเอา
เราอยากให้ถือกัน
กัน
61เนาะ น่าจะเป็น61นะครับ ตบไปเป๊ะๆเลยจังได๋สิได้เบิ่งน้ำเพิ่นบ่เอาเขียนเบิ่งไหมพี่น้องเขียนอาราบิกให้เบิ่งชัดๆเลย
สนใจลูกหลานนั่นเองกัน
093
เป็นบ้านเจ้าภาพลูกบ่มาสาธุเอาเด้บ้าน
สาธุสาธุ เดี๋ยว เขียนให้เบิ่งทายอยู่ไกลครับพี่น้องนี่ครับ093แล้วก็063นะครับ093 063 31แล้วก็61นะครับมีแค่นี้นะครับ
อวยพรให้ร่ำให้รวย ได้เฮ็ดได้สร้างเพิ่นบอกให้ รับเอา
เนาะ วันนี้ลูกหลานสิเอาดอกงาน
หลับปาก ไปวันเข้ามารับปากก็อย่าแน่
ได้ยินบ่ จ้า
เจ้าบ้านมารับปาก
ยามาอยู่นำลูกหลาน ลูกหลานไม่ได้
เราจะ
จ้า
ไปแล้ว ปู่ไปแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ นี่นะครับ จะซูมให้ดูนะครับ นี่แม่ไรชูเองเลยนะครับ 093063 นะครับ ชัดเจนเนาะ มีสามตัวมีสองหางนะครับ 093 แล้วก็ 063 31 แล้วก็ 61 ครับผม ครับ
สงสัยเราสิย่านลูกยานปึกเนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
063 093 31 แล้วก็ 61 นะครับ
เพิ่นเขียนให้อัน 093